ไม่รู้ ค่าไถ่แหวนนะครับเอาน้ำเย็นๆมาเลยหนึ่งป๋อง เตรียมตัวนะครับพี่สองน้องสอง ชายหนึ่งหญิงหนึ่ง ขอบังคับคนที่ยังไม่เคยเล่นเกมลงมานะครับ ขอทีมงานน้องผู้ชายหรือพี่ผู้ชายก็ได้ที่ ว่างๆมาช่วย แกะขนมข้างบนได้ไหมครับ ใครก็ได้ครับที่ว่างๆนะครับที่คิดว่าตัวเองว่างงาน ว่างก็เชิญ